สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพี่ชีต้าอีกครั้งนะคะ คลิปนี้นะคะพี่ชีต้าก็กลับมาชวนแต่งหน้าสวยใสในวัย สี่สิบ บวกค่ะ ถึงเราเลขสี่แล้วเราก็ยังบ่ยั่นนะคะ ยังสามารถสวยใสได้นะคะ ไม่ว่าจะด้วยการแต่งตัวนะคะ แต่งหน้านะคะ ก็พี่ชีต้ามีวิธีการที่ง่ายมากๆนะคะ ในการที่จะย้อนวัยตัวเองให้ดู ยังสาวเนาะ นะ ยังดูสาวยังดูสวยได้ด้วยการแต่งหน้านั่นเองค่ะ ก็เป็นวิธีการที่ไม่ยากแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยนะคะ หลายๆท่านเนี่ยทำเป็นอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่อาจจะละเลยแบบ เออไม่มีเป้าหมายว่า จะแต่งหน้าไปทำไม แต่งหน้าให้ใครดู ฉันก็ อายุล่วงเลยมาแล้วไม่จำเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอะ ความสวยก็ยังเป็นที่ต้องการของทุกสิ่งอย่างนะคะ ไม่ว่าเราเราเห็นอะไรเราก็อยากจะเห็นสิ่งสวยงาม ดอกไม้สวยๆ เสื้อผ้าสวยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตัวเราเองเราก็อย่าลืมเหมือนกันว่าเราก็ควรที่จะสวย สวยได้อีก สวยได้อยู่ ผู้หญิงอย่าหยุดสวย วันนี้เลยมาชวนสวยใสด้วยการแต่งหน้านะคะ ก็สำหรับใครที่แต่งไม่เป็นนะคะ ดูพี่ชีต้าได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่ชีต้าแต่งหน้าแบบ ง่ายๆนะคะ ใครๆก็แต่งตามได้นะคะ ง่ายมากๆนะคะ อ่า ส่วนใครที่แต่งเป็นแล้วนะคะ ก็กลับมาแต่งหน้าเป็นเพื่อนกันนะคะ ค่ะ กลับมาสวยด้วยกันอีกครั้งนะคะ อ่ะ เริ่มเลยนะ ฝนก็กำลังเริ่มตก อ่ะ โอเค พี่ชีต้าก็ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นรองพื้นของศรีจันทร์นะคะ กดแค่ปั๊มเดียวนะคะ แค่นี้เอง ดูเหมือนจะไม่พอเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าพอไหม ก็แต้มๆไปนะคะ อย่าเยอะนะคะ มันจะเกินความจำเป็นไปนะคะ เราก็มา แตะๆๆไปเรื่อยๆให้ทั่วๆหน้านะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ฟองน้ำช่วยนะคะ เพื่อทำให้ มันกลมกลมกลืนแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยไปได้สม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าการใช้มือนะคะสำหรับคนที่ชำนาญแล้วนะคะ จะใช้มือทั้งหน้าเลยก็ได้นะคะ แต่สำหรับใครที่คิดว่า ไม่ชำนาญนะคะ หรือต้องการความรวดเร็วนะคะ ฟองน้ำก็เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆนะคะอ่า การลงรองพื้นนะคะ ถ้าเราลงจนชำนาญแล้วนะคะ ประมาณ สักไม่เกินสองนาทีนะคะ ก็ลงรองพื้นเสร็จแล้วแหละ ซึ่งเมื่อก่อนนะคะพี่ชีต้าคิดมาตลอดเลยนะคะว่าการลงรองพื้นนะคะ เป็นเรื่องที่เสียเวลานะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ การลงรองพื้นนะคะ ถ้าเราลงชำนาญแล้วนะคะ ไม่เกินสองนาทีนะคะ เราก็ลงเสร็จแล้วนะคะ และครีมรองพื้นนะคะ ส่วนมากนะคะ ก็จะมาเขาก็จะผสมตัว กันแดดอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งก็จะช่วยให้เรากันแดดได้อีกรอบหนึ่งนะคะ นอกจากตัวครีมที่เราทากันแดดแล้วนะคะ ในส่วนของตัวส่วนมากนะคะ ตัวครีมรองพื้นนะคะ ก็จะมี กันแดดมาให้นะคะ ในตัวด้วย ส่วนใหญ่นะ ไม่ทุกตัวนะ แล้วก็ตัว ครีมรองพื้นเขาจะช่วยทำให้หน้าเรานะคะ ดูสม่ำเสมอมากขึ้น อย่างถ้าเราแบบว่า มีสิวฝ้าริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะช่วยปกปิดให้ด้วย แล้วก็ทำให้สีผิวของเรานะคะ ที่ดูไม่เสมอนะคะ ดูเสมอมากขึ้นนะคะ ก็ดีกว่า ไม่ใช้ หมายถึงในกรณีที่เราหน้าสดแล้วเราแบบว่า หน้าเรามีปัญหาเยอะอะไรอย่างเงี้ย สิวฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเราหน้าสดนะคะ ถ้าผิวเราไม่ดีจริงเนี่ย หน้าสดเนี่ย น่ากลัว <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าใครผิวดีนะคะ คุณมั่นใจว่าคุณผิวดีนะคะ คุณโชว์หน้าสดคุณถือว่าเป็นความโชคดีของคุณมากๆนะคะ อ่า พี่ชีต้าคนหนึ่งนะคะ ก็มีปัญหาเรื่องของ สิวและริ้วรอยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ครีมรองพื้นนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ อ่า หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาลง highlight shading นะคะ อ่า ก็ใช้ด้ามนี้เนาะ แท่งนี้ ข้างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น สีอ่อนเนาะ เราก็มาเพิ่มแสงบริเวณจุดที่เราต้องการนะคะ นะ อย่างเช่นที่จมูก ดั้งจมูกเนาะ หน้าผาก ร่องแก้มอย่างนี้ มุมปาก แล้วก็ทำคางให้มันพุ่งๆ ที่สำคัญนะคะ ใต้ตามีแพนด้าของเรา ตีนกา ตีนเป็ด ตีนไก่ <laughs> ต่างๆนะ เออ ใครที่มีมากกว่านี้ก็จัดไปนะคะ ส่วนอีกข้างนึงนะคะ ที่เป็นสีเข้มนะ เรามาทำอะไร เราเอามาสร้างกรอบหน้าเรานะคะ ให้มันดู ดูดีขึ้น อย่างเช่นว่าหน้าผากเนี่ยนะคะ มันก็จะไปเรื่อยๆนะคะ หยุดยั้งไม่ไหวนะคะ ก็ต้องมีตัวช่วยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวช่วยที่จะช่วยเราได้ แล้วก็เอามา ทำดั้งให้เรานะคะ เพื่อทำให้ดั้งดั้งเราดูพุ่งๆเนาะ ดู ดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็เอามาตัดกรามนี้ เพื่อทำให้หน้าดูเรียวนะคะ ใช้แสงใช้เงาช่วย เห็นไหม มันก็จะดูข้างนี้ดู ยังไม่ ไอ้นี่เลยเนาะ ก็จะดูหน้าเล็กลง นี่ ทำตรงนี้ให้มันดำๆ พอเวลามองจากด้านตรงใช่ป่ะ ก็ดูเหมือนด้านนี้ มันมืด ก็ดูเหมือนหน้าเรียว แต่จริงๆก็หน้าเท่าเดิม ถ้าอยากหน้าเรียวนะคะ ศัลยกรรม <laughs> หรือไม่ก็ เข้าคลินิกให้เขาฉีด อะไรอย่างเงี้ย ฉีดเขาเรียกว่าโบท็อกเนาะ น่าจะโบท็อกแหละ ทำให้ลดกรามได้เนาะ แต่พี่ชีต้ายังไม่เคย ยังไม่เคยทำ กลัวเข็ม ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่ไม่อยากสวยนะ อยากลังเลใจมาก ลังเลใจมา ยาวนานหลายปี ก็แบบ ใจไม่ถึงอะ กลัวเข็ม <laughs> กลัวเข็มนี่มันจะมันแบบจิ้มหน้าอะไรอย่างเงี้ย เออ ยัง เดี๋ยวรอให้อาการหนักก่อน นี่ นี่ อืม อ่า เสร็จแล้วลงแป้งได้เลย อ่า เสร็จแล้วเราก็มาเขียนคิ้วกันนะคะ เราใช้แท่งนี้นะ อืม ในส่วนของหัวคิ้วนะคะ พี่ชีต้าใช้เป็นสีฝุ่นนะคะ ตัวนี้ ใช้จะเป็นหลุมแล้วอะ อืม มาปัดแก้มกัน อ่า เปลี่ยนบ้าง ใช้ตลับนี้บ้างเนาะ ไม่ค่อยได้ใช้เลย ใช้เป็นสามสีเลยนะ อืม สีสวยนี่ อืม อุ้ย กระแทก อ่า หาพู่กันเป๊บโอเค ในส่วนของเซตอายแชโดว์นะคะ วันนี้นะคะพี่ชีต้าใช้ตัวนี้นะคะ เป็นของโฮโจนะคะ รุ่น Starry Sky กล่องนะน่ารักมากเลย เบอร์ศูนย์สองนะคะ ดูแพ็กเกจเขาสิ ดีงาม สวยมากเลยอ่ะ อืม ดูข้างในสวยไหม อ่า ใหม่แกะกล่องเนาะ พลาสติกพลาสติกยังอยู่เลยอ่ะ ยังไม่เคยผ่านการใช้ใดๆนะ ใหม่มาก ซื้อมาเพื่อการรีวิว ซื้อมาเนี่ย เยอะมาก อ่ะ โอเค ไม่เคยใช้พู่กันเขาเลยอ่ะ เออ วันนี้จะลอง เอ๊ะ ใช้สีอะไรดี เอางี้แล้วกันใช้สี ใช้สีตามนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะ อ่า โอเค ลองใช้พู่กันเขาเนาะ ว้าย สีสวยอ่ะ อืม สีสวยจริงอะไรจริง พู่กันเล็กไปหน่อยนะ แต่เขาสำหรับพกพาไง ปกติใช้แป้งอันใหญ่เนาะ มันทาแป๊บเดียว ทาไปนะคะ ให้ทั่วเปลือกตาเลย อ่ะ เสร็จแล้วใช้สีที่สองเนาะ ทีนี้ออกจะส้มๆ ชมพูชมพูนิดนึง จะขยับไปใกล้ๆนิดนึง คัดเบ้าไปด้วย สีสวยนะ อืม ชอบอะ ชอบอีกแล้ว แล้วก็มาไล่ใต้ตานิดหนึ่ง อืม อ่า แล้วก็สีนี้ สีที่สาม ก็มาคัดเบ้าซ้ำ เพราะสีที่เมื่อกี้มัน มันยังอ่อนไปนิดนึง อ่า ชัดขึ้นแล้วเนาะ เขาก็จะมีความเป็นน้ำตาลขึ้น อืม แล้วเสร็จแล้วก็ใช้สีนี้นะคะ เป็นสีสุดท้าย อืม เป็นไง อืม ชอบอีกแล้ว ดีงามอ่ะ อืม ชอบไหม อ่ะ แล้วก็เก็บเข้าไปเหมือนเดิม แพ็กเกจเขาดูดีมากๆเลยอ่ะ อืม อ่ะ ทีนี้เราก็มากรีดอายไลเนอร์กัน นะจ๊ะ อืม เขียนขอบตาล่างเล็กน้อย นิดเดียว ครึ่ง ครึ่งตา ครึ่งตาล่าง อืม โอเค ทีนี้เราก็มาใช้ลิปสติก แจ่มๆหน่อย อ่า ใช้อย่างนี้ได้ไหม ได้อยู่นะ อืม เป็นยังไงมั่ง ได้ไหม อืม นะคะ ก็ กลับมานะคะ กลับมาแต่งหน้าแต่งตัวสวยเป็นเพื่อนกัน ผู้หญิงเราอย่าหยุดสวยเนาะ อายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถสวยได้นะคะ สวยตามวัยก็ได้ สวยให้มันดูอ่อนเยาว์ลงนิดนึงก็ได้ สวยให้แบบ คนอยากเหลียวมองนะ เอาที่สบายใจนะคะ อยากสวยระดับไหนก็จัดไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเป็นใจด้วยนะคะ หวังว่าคลิปของพี่ชีต้าจะมีประโยชน์ เป็นกำลังใจให้กับใคร ใครๆได้บ้างอ่ะ เออ นะ เพราะว่าแบบอยากเป็นเพื่อนนะคะ อยากเป็นกำลังใจให้สำหรับใครที่แบบไม่รู้จะแต่งหน้าไปทำไมไม่มีเหตุผลนะคะ ก็ ไม่มีเหตุผลเหมือนกัน <laughs> เพียงแค่เราอยากสบายใจนะคะ อยาก ยังอยากดูดีอะอะ ยังอยากดูสวยอะอะ แค่นั้นเอง ฉันแต่งหน้าฉันสบายใจ ฉันแต่งหน้าฉันก็ไปรับลูก ฉันแต่งหน้าฉันก็ไป เซเว่น ฉันไปซื้อของ ฉันไปตลาด อืม ก็มันไม่ได้ไปไหนอะ ไม่มีเหตุผลที่จะไป มันไม่ได้ไปอะ เราไม่ได้แบบทำงานออฟฟิศอะไรอย่างนั้นแล้ว ที่จะแบบ แต่งหน้าไปทำงาน แต่งหน้าไปประชุม ไปสัมมนา ไปงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยมันก็น้อยลงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเหตุผลดีๆสำหรับตัวเราเองก็คือแต่งหน้าสวยเพื่อตัวเอง จบ <laughs> นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ก็กลับมานะคะ กลับมาสวยด้วยกันอีกครั้งนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ